บ่ต้องซอยทีดิซอยแบบว่า ซ้ำให้มันอยู่ในห่อเมี่ยงนะ ปลาแดก มาเด้อพี่น้องที่พาพี่น้องมา กินเมี่ยงนะครับกินเมี่ยงกล้วย นำกันแซ่บๆพี่น้อง ก็สิมี ตัวปลาแดกนะครับมีบักพริกมีกล้วยมีหอมมีตะไคร้นะครับ เอ้ย หน้าตาพี่น้อง ตัวปลาร้า ขึ้นยาก บักม่วงครับพี่น้อง มันออกมีความเปรี้ยวในจังน้อยนึง ความมันของกล้วยครับ ความเปรี้ยวความมัน มะเขือ พริกใส่แล้ว ตะไคร้ ใส่หลายผสมผสานกันไปกะ คำไงพี่น้องเอ้ย แบบนี้ครับ แต่มันต้องกินไปพร้อมกันทุกอย่าง คันบ่กินพร้อมกัน เวลาเขาเคี่ยวเข้าไปมันสิบ่อัน โอ้ย หากต้นหอมก็ได้เนาะ สามคำคือเอี่ยมไว้เถอะวะ ตะไคร้เอามาจากบ้านพี่น้อง หวานหวาน เสียง ห่อเมี่ยงครับพี่น้อง ห่อเมี่ยง ขันช่วงเวลาเขาเวลาเขากินขันมันก็ ครบเคียงไปเนี่ยเขาเติมไปนั่น หมกม่วงพร้อมก็ได้ ว้าย มาต้มแท้ พี่น้องเลย มามาพี่น้อง มากิน เมี่ยงกันเด้อ ปลาร้า เป็นตัว ตะไคร้ หอมแดง พริกสวนบ้านเฮาเด้ เดี๋ยวจังสีเลยพี่น้อง เผ็ดเผ็ดนิดหน่อยกระทวนเอา เพื่อความแซ่บ ความนัว เต็มคำปู ต้องใช้เวลา เจือกนิดหน่อยพี่น้อง บอกกับพี่น้องไป นอนก็ตื่นใหม่ๆกิน อุ้ยเผ็ด โอ้ยเผ็ด โอ้ยเผ็ด มันบ่ไหว สามคำสี่คำ เฮ้ยอยากพี่น้อง คำยังไง เอาอีกจะคำมานะบอกก็ได้ คือ สีคือในจักหน่อยพี่น้อง โอ้ยมันก็เผ็ดโพดบักพริกก็ได้ สมซื่อเนาะ บักพริกอันนี้บ่ต้องพูดถึงแล้วนี่หูรูไปพุ่นแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย จักหยิบอีหยังล่ะแน่ลืมแล้วล่ะ ว่างๆพี่น้องก็เดินไปกินเด้อพี่น้องเด้อเมี่ยงสูตร บ่าวอีสานหลงกรุง พี่น้องเข้ามารับชมเมืองใหม่ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ กับตัวกับผมในเลยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้วันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ